การผลิตสับปะรด พันธุ์และการปลูก การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา การจัดการศัตรูพืช โรค แมลง วัชพืช การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา การให้ปุ๋ย สับปะรดต้องการธาตุอาหารหลักคือ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม โดยต้องการธาตุไนโตรเจน 6-9 กรัมต่อต้น หรือยูเรีย อัตรา 116 ถึง 169 กิโลกรัมต่อไร่ ฟอสฟอรัส 2-4 กรัมต่อต้น หรือทริปเปิลซูเปอร์ฟอสเฟต อัตรา 38-76 กิโลกรัมต่อไร่ โพแทสเซียม 8-12 กรัมต่อต้น หรือโพแทสเซียมคลอไรด์ อัตรา 113 ถึง 170 กิโลกรัมต่อไร่ การให้ปุ๋ยทางกาบใบ เริ่มจากการให้ปุ๋ยรองพื้น สูตร 16 20 0 จากนั้นจึงให้ปุ๋ยทางกาบใบล่างของต้น ด้วยปุ๋ยสัดส่วน 2 ต่อ 1 ต่อ 3 หรือ 3 ต่อ 1 ต่อ 4 เช่น สูตร 12 6 15 หรือ 12 4 18 หรือ 15 5 20 หรือ 13 13 21 ให้ 2 ครั้ง ครั้งละ 10 ถึง 15 กรัมต่อต้น โดยครั้งแรกให้หลังจากปลูก 1-3 เดือน ครั้งต่อไปให้ห่างกัน 2-3 เดือน หากไม่ได้ให้ปุ๋ยรองพื้น สามารถให้ทางกาบใบล่างของต้นก็ได้ แต่เพิ่มจำนวนเป็น 3 ครั้ง เมื่อสับปะรดมีใบสีซีดจาง เนื่องจากได้รับธาตุอาหารไม่เพียงพอ ควรพ่นปุ๋ยเสริมทางใบ ด้วยปุ๋ยเคมีสูตร 23 0 30 ผสมน้ำความเข้มข้น 5% อัตรา 75 มิลลิลิตรต่อต้น จำนวน 3 ครั้ง ครั้งแรก พ่นระยะก่อนบังคับดอก 30 วัน ครั้งที่ 2 ระยะก่อนบังคับดอก 5 วัน และครั้งที่ 3 หลังบังคับดอก 20 วัน การให้ปุ๋ยทางดิน ร่วมกับการพ่นทางใบ ให้ปุ๋ยรองพื้น หรือให้ปุ๋ยบริเวณกาบใบด้านล่างของต้น 1 ครั้ง อัตรา 10-15 กรัมต่อต้น หลังปลูก 1-3 เดือน พ่นทางใบเดือนละ 1 ครั้ง จนต้นได้ขนาดที่จะบังคับให้ออกดอก ด้วยปุ๋ยเคมีประกอบด้วย แอมโมเนียมซัลเฟต 30 กิโลกรัม โพแทสเซียมคลอไรด์ 10 กิโลกรัม แมกนีเซียมซัลเฟต 1 กิโลกรัม เหล็กซัลเฟต 3 กิโลกรัม สังกะสีซัลเฟต 0.5 กิโลกรัม และบอแรกซ์ 0.1 กิโลกรัม ผสมกับน้ำ 1,000 ลิตร พ่นในพื้นที่ 1 ไร่ การให้ปุ๋ยต้นตอ หลังการเก็บเกี่ยวให้ตัดต้นตอและใบ เร่งการเจริญของหน่อด้วยการให้ปุ๋ยเคมีสูตร 4600 หรือแอมโมเนียมซัลเฟต บริเวณกาบใบล่างของต้นตอเดิม อัตรา 7-15 กรัมต่อต้น ให้ปุ๋ยทางกาบใบ ด้วยปุ๋ยสูตร 12 6 15 หรือ 13 13 21 อัตรา 15 กรัมต่อต้น จำนวน 2 ครั้ง ครั้งแรก หลังจากเลือกหน่อที่จะไว้ต่อแล้ว ครั้งถัดไปอีก 4 เดือน ช่วงที่ไม่มีฝน โดยเฉพาะช่วงออกดอก ควรให้น้ำสัปดาห์ละ 1 ครั้ง อัตรา 300 มิลลิลิตรต่อต้น ต่อสัปดาห์ กรณีใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายแล้วไม่มีฝน ต้องให้น้ำเพื่อให้สับปะรดใช้ปุ๋ยให้หมด การป้องกันการตกค้างของไนเตรต ควรใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำตามหลักเกษตรดีที่เหมาะสมสำหรับสับปะรดอย่างเคร่งครัด ห้ามทำลายจุกสับปะรด งดการให้น้ำก่อนการเก็บเกี่ยว 15-30 วัน ห้ามใส่ปุ๋ยไนโตรเจน หลังการบังคับดอกแล้ว ในแหล่งที่เคยพบไนเตรตตกค้าง ควรเก็บตัวอย่างใบในระยะบังคับดอก เพื่อวิเคราะห์ปริมาณโมลิบดีนัม ซึ่งถ้าต่ำกว่า 1 ppm ใช้โมลิบดีนัมอัตรา 5 มิลลิลิตรต่อต้น โดยพ่นทางใบในระยะดอกแดง หรือใช้โพแทสเซียมคลอไรด์ 5 กรัม หลังการบังคับดอก 75 วัน การบังคับดอก ปกติสับปะรดจะออกดอกเองตามธรรมชาติในช่วงที่ได้รับอากาศเย็นหรือฤดูหนาว แต่การปลูกเป็นการค้าจะมีการจัดการให้ออกดอกพร้อมกันเพื่อประสิทธิภาพในการบริหารจัดการแปลง ดังภาพแสดง ดอกสับปะรดหลังการบังคับดอก 45-50 วัน ลักษณะการบานของดอก ดอกย่อยสับปะรด สารเคมีที่นิยมใช้บังคับดอกมี 2 ชนิดคือ แคลเซียมคาร์ไบด์ใช้ในช่วงเย็น อัตรา 1 กรัมต่อต้น หยอด 2 ครั้ง ห่างกัน 4-7 วัน กรณีที่ไม่มีน้ำขังอยู่ที่บริเวณยอด จะต้องหยอดน้ำเพิ่ม ประมาณต้นละ 50-75 มิลลิลิตร 2. เอทิฟอน 48% ใช้ช่วงเย็นในอัตรา 6-8 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร ร่วมกับยูเรีย 300 กรัม หยอดหรือพ่น 2 ครั้ง ห่างกัน 4-7 วัน ต้นละ 60 มิลลิลิตร ต้นสับปะรดที่พร้อมสำหรับการบังคับดอก ควรมีลักษณะดังนี้ น้ำหนักต้นและใบไม่รวมรากในแปลงปีแรก มีน้ำหนัก 2.5 ถึง 2.8 กิโลกรัม หรือมีใบ 45 ใบขึ้นไป ส่วนปีที่ 2 สับปะรดต้นตอ มีน้ำหนักประมาณ 1.8 ถึง 2 กิโลกรัม ลักษณะโคนต้นอวบใหญ่ ใบกว้าง หนา มีสีเขียวเข้มหรือสีเขียวอมม่วงแดง อายุประมาณ 8-10 เดือนเมื่อปลูกด้วยหน่อ หรือ 10-12 เดือนเมื่อปลูกด้วยจุก ห่างจากการใช้ปุ๋ยครั้งสุดท้าย 2 เดือน และไม่มีปุ๋ยตกค้างในกาบใบ ไม่มีวัชพืช และห่างจากการพ่นสารกำจัดวัชพืชอย่างน้อย 1 เดือน พัฒนาการของผลสับปะรด ระยะดอกแดง อายุ 25-30 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง ในระยะแรกที่สังเกตได้โดยการมองเห็นปลายจุกสีแดงในยอดสับปะรด ระยะดอกตูม อายุ 40-45 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง สามารถมองเห็นเป็นผลสับปะรด ฐานดอกสีแดง หุ้มดอกตูม ก้านผลยาวขึ้นมาก ระยะดอกบาน อายุ 50-60 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง ก้านผลหยุดการยืดตัว กลีบดอกมีสีม่วง เริ่มบานจากล่างขึ้นบน ระยะดอกโรย อายุ 70-75 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง กลีบดอกโรยหมดทั้งผล จำนวนใบและขนาดของจุกเพิ่มขึ้นมากเป็น 2 เท่า ระยะตาขาว อายุ 85-90 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง ผลย่อยหรือตาขยายตัว กลีบรองดอกหุ้มปิดเข้าหากัน มีไข่สีขาว ระยะตาดำ อายุ 115-120 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง ไข่สีขาวมีเหลือที่บริเวณกลางตาเล็กน้อย ขอบตาเป็นสีม่วงดำ ผลย่อยหรือตาขยายตัวมากขึ้น ระยะตาขยาย อายุ 130-135 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง มีขนาดและน้ำหนักผลเพิ่มขึ้นมาก ตาขยายและแบนราบ เนื้อแน่น ระยะตาเปิด อายุ 145-150 วันหลังบังคับดอก การเปลี่ยนแปลง ขอบตาใส ผิวนอกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง โดยเริ่มเปลี่ยนสีจากโคนผลไปหาปลายผล เนื้อในผลเริ่มสุก การคลุมผล กรณีที่ผลเติบโตในช่วงแล้ง แดดจัดต้องคลุมผลเพื่อลดความเสียหายจากแดดเผา โดยใช้กระดาษหรือฟางข้าว สำหรับพันธุ์นางแล หักจุกออกหลังดอกสุดท้ายบาน และรวบใบสับปะรดขึ้นมาหุ้มผล การจัดการต้นตอ ใช้มีดตัดต้นสับปะรด ระดับเหนือดิน 20-30 เซนติเมตร และตัดใบเหลือประมาณ 10 เซนติเมตร ใช้ต้นตอและใบสับปะรดคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นและป้องกันวัชพืช ให้ปุ๋ยและน้ำ หักหน่ออากาศหรือหน่อที่เกิดจากต้นไปใช้ขยายพันธุ์ เหลือเฉพาะหน่อดินเพื่อให้เป็นต้นตอ ปฏิทินการดูแลรักษาสับปะรด เดือนปลูกที่ 1 ทำการเตรียมแปลงปลูก เตรียมวัสดุปลูก และทำการปลูก เดือนปลูกที่ 2 ทำการจัดการดินและปุ๋ย การกำจัดวัชพืช การกำจัดโรคและแมลง การกำจัดโรคและแมลง ดูแลในเดือนปลูกที่ 2 เดือนปลูกที่ 5 และเดือนปลูกที่ 8 การจัดการน้ำ ดูแลในเดือนปลูกที่ 2 และเดือนปลูกที่ 11 จากนั้นเดือนปลูกที่ 9 ทำการบังคับดอก เดือนปลูกที่ 11 คลุมผล เดือนปลูกที่ 14 ดูแลการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การจัดการดูแลแปลง เพื่อเลี้ยงหน่อดินไว้ทำรุ่นต่อไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร เรื่องพันธุ์ การดูแลรักษา และการเก็บเกี่ยว สอบถามได้ที่สถาบันวิจัยพืชสวน หมายเลขโทรศัพท์ 02 940 5484-5 เรื่องโรค แมลงศัตรู และวัชพืช สอบถามได้ที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 1061 ต่อ 117 เรื่องมาตรฐานสินค้าเกษตร สอบถามได้ที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ 02 561 2277